ราคายางพาราวันนี้ก็ยังซึมซึมดูยังไม่สดใสนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้ว เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ วันนี้นั้นราคาตลาดก็ยังทรงๆนั่นเองครับจะมียางชนิดไหนเป็นอย่างไรนั้น สำหรับราคาสาเหตุที่จะทำให้ราคาดีหรือไม่ดีอย่างไรนั้น ก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าก็ขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุหลักนี้ด้วยกันผมก็พูดให้ฟังกันทุกวันนั่นเองครับ วันนี้ก็อย่างไรก็ขอผ่านไปสักนิดหนึ่งนั่นเองครับ หวังว่าพี่น้องทุกคนคงจะรู้กันแล้วนะครับว่าเพราะอะไรนั่นเองครับ มาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ห้าสิบสี่บาทสามสิบสตางค์ วันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ หกสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น หกสิบ บาทยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์ ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น สี่สิบแปดบาทหกสิบห้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบห้าบาทแปดสิบแปดสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมงยี่สิบแปดบาทสี่สิบหกสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบห้าบาทสี่สิบหกสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสามบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสามบาทยี่สิบสามสตางค์ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานะครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้น ราคาการซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ ก็คือซื้อขายราคาจะไม่เท่ากันนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพยางและเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ สุดท้ายก็จะไปดู ราคาของตลาด EUDR กันบ้างนะครับ ตลาดนี้ราคาจะสูงกว่าตลาดที่ผมกล่าวข้างต้นมานั่นเองครับ และตามด้วยราคาตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางในแต่ละชนิดยางแต่ละตลาดนั้นจะมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ